สวัสดีครับมาพบกับเอกขายที่อีกแล้วนะครับวันนี้เอกพามาดูนะครับที่ดินแปลงนี้ครับพิกัดอยู่ที่คลอง13นะครับก็เป็นคลอง13รังสิตนครนายกเราเนี่ยอยู่ไม่ไกลนะครับขับรถเข้ามาประมาณสัก2กิโลเมตรก็ถึงแปลงนี้แล้วนะครับที่ดินแปลงนี้ครับเดินทางเข้าออกได้หลายทางนะครับไม่ว่าจะเข้าทางด้านหน้าก็ได้ห่างจากถนนรังสิตเข้ามา2กิโลถึงเลยหรือจะเข้าทางด้านเลียบคลอง13ก็ได้นะครับเรายังเห็นรถวิ่งอยู่เลยนะครับนะวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับตรงคลอง13ก็เลี้ยวซ้ายนะครับขับข้ามถนนเลียบคลองเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็ถึงแปลงนี้แล้วนะครับถนนเส้นนี้ก็เดินทางไปจนถึงลำลูกกานะครับไปถึงถนนสุวินทวงศ์ได้ท่านใดที่สะดวกใช้เส้นทางไหนมาได้เลยนะครับเดินทางเข้าออกสะดวกและเป็นที่ดินที่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับขับรถเข้ามาสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็ถึงที่ดินแปลงนี้แล้วท่านใดที่ชอบทำนำสวนแนวบ้านสวนเกษตรหรืออยากจะปลูกต้นไม้อยากจะทำเป็นที่สำหรับพักผ่อนเบื่อความวุ่นวายในเมืองแล้วเข้ามาพักที่นี่ไปเช้าเย็นกลับได้สบายที่ดินแปลงนี้ถือว่าเหมาะมากๆนะครับสะดวกทุกการเดินทางถนนครับก็เป็นถนนกว้าง8เมตรนะครับถนนด้านหน้าผมพาดูถนนก่อนเลยนะครับถนนด้านหน้ากว้าง8เมตรครับเป็นถนนลูกรังเป็นเส้นตรงที่จากนี้ไปจนถึงถนนเลียบคลอง13เลยนะครับจนมาสุดที่ตรงนี้เลยครับด้านข้างก็มี เป็นคลองลำรางนะครับตรงนี้ครับเป็นคูลำรางก็จะมีน้ำอยู่ตลอดนะครับที่สำคัญเห็นไหมมันจะมีผักตบอยู่ไหมครับตรงนี้ก็จะมีน้ำท่านใดที่ชอบปลูกต้นไม้สามารถใช้น้ำจากตรงนี้เข้าไปพักในสระและรดน้ำต้นไม้ได้นะครับ ก็เข้ามานี่ครับแปลงที่ดินครับขอบเขตก็เริ่มจากเสานี้เลยนะครับเห็นไหมครับจากเสานี้นะครับพื้นที่ทั้งหมด355ตารางวานะครับเกือบไร่แต่แปลงนี้ข้อดีก็คือหน้ากว้างมากเลยนะครับหน้ากว้างมาก หน้ากว้างกว้างมากๆหน้ากว้างอยู่ที่48 เมตรนะครับความกว้างของหน้าแปลงเนี่ย48 เมตรแล้วก็ลึกลงมาท้ายแปลงเนี่ยอยู่ที่30 เมตรครับอาจจะแบ่งก็ได้นะครับใครที่มีลูกหลายคน2คน3คนเนี่ยสามารถแบ่งเป็น3แปลงได้เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ย355 เมตรเนี่ย355 ตารางวาเนี่ยเป็นพื้นที่ใหญ่พอสมควรเกือบ1ไร่ ในแปลงก็มีต้นไม้ใหญ่นะครับอยู่ 4-5 ต้นนะครับนี่ก็อายุประมาณเกือบสัก10 ปีถ้าชอบต้นไม้เก็บไว้ได้นะครับเพราะว่าต้นไม้แบบนี้เนี่ยใช้เวลานานจริงๆนี่เป็นถนนนะครับก็เป็นถนนลูกรังผมพาเข้ามาดูแปลงนะครับนี่เลยครับ ด้านหน้าที่เราเห็นนั่นคือถนนรังสิตนครนายก เป็นเลียบคลอง13นะครับนะเลยครับด้านหน้าก็จะสังเกตง่ายๆก็จะมีต้นสะเดาใหญ่นะครับเป็นต้นสะเดาคู่แปลงนี้ถือว่า ทำเลเหมาะดีครับนี่พามาดูเข้าแปลงเลยครับ นี่นะครับก็มีปลูกต้นไผ่ไว้บ้างแล้วนะครับที่นี่ก็บรรยากาศดีนะครับลมแรงนะครับเนื่องจากเป็นพื้นที่โล่งที่เราเห็นฝั่งทางด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นถนนเลียบคลอง14แล้วนะครับก็พื้นที่ตรงนี้ก็ไม่ไกลนะครับไม่เปลี่ยวแล้วก็มีบ้านคนอยู่นะครับทำให้ท่านใดที่ทำสวนมาคนเดียวได้ก็ไม่น่ากลัวนะครับเพราะว่าไม่ได้เปลี่ยวผู้คนนะครับมีผู้คนอยู่ตรงนี้ที่ดินนี้ก็ปรับถมไปแล้วนะครับบางส่วนนะครับเห็นไหมครับก็แปลงนี้ครับข้อดีครับคือมีต้นมะม่วงด้วยแล้วก็ด้านหลังก็ปลูกต้นมะละกอมะม่วงมะนาวไว้แล้วนะครับแล้วก็มีสระน้ำเห็นไหมครับตรงนี้ครับนี่เลย ตรงนี้ครับเราขุดสระไว้ให้แล้วนะครับท่านใดที่ชอบทำบ้านแนวสวนเกษตรโคกหนองนาโมเดลใช้น้ำจากที่นี่ได้เลยนะครับความลึกก็ไม่ลึกมากนะครับถ้าท่านต้องการลึกกว่านี้อาจจะปรับเพิ่มไปก็ได้นะครับให้กว้างขึ้นแล้วก็ลึกขึ้นใช้น้ำมากขึ้นนะครับด้านท้ายแปลงก็จะเข้าทำนานะครับเห็นไหมครับเป็นนาเกี่ยวนาหญ้านะครับก็เป็นพื้นที่ทำหญ้าขาย ก็เป็นพื้นที่โล่งยาวไปเกือบ2 กิโลเลยนะครับที่แปลงนี้ทำให้ที่ที่นี่อากาศดีแล้วก็โล่งโปร่งแล้วก็สบาย น้ำก็จะเขาจะฉีดน้ำตลอดนะครับถ้ามาช่วงเย็นๆเนี่ยเขาจะฉีดเช้ารอบนึงแล้วก็เย็นรอบนึงทำให้ที่ดินแถวนี้เนี่ยบรรยากาศดีเห็นไหมครับนี่คือแปลงหญ้า แล้วก็มีบ้านคนอยู่ไม่เปลี่ยวครับเห็นไหมครับยาวไปจนสุดลูกหูลูกตาเลยขอบเขตก็นี่คือท้ายแปลงนะครับนี่คือบรรยากาศของท้ายแปลง นี่ผมพามาดูเลยครับนี่ท้ายแปลงก็จะมีปลูกต้นชมพู่ไว้แล้วนะครับปลูกพริกปลูกมะนาวไว้แล้ว แล้วก็ มะละกอครับนี่คือขอบเขตทั้งหมดนะครับด้านหน้านะครับกว้าง48 เมตรแล้วก็ด้านหลังเนี่ย30 เมตรความลึกนะครับความลึกวันที่30 เมตรแล้วก็มีสระน้ำมีต้นไม้ท่านใดที่สนใจนะครับโปรโมชั่นพิเศษจริงๆนะครับเหลือแค่แปลงเดียวแปลงสุดท้ายนะครับพื้นที่เกือบ1ไร่ จะเป็นเงินสดก็ได้นะครับจะเป็นเงินผ่อนก็ได้ท่านใดที่สนใจนะครับอยากได้ที่ดินสักผืนพื้นที่ขนาด1ไร่อยู่พิกัดที่คลอง13โทรหาเอกได้เลยนะครับโปรโมชั่นพิเศษครับท่านวางดาวเพียงแค่ 10% ท่านเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้ได้เลยโทรหาเอก 088-145-1155 ครับที่ดินสวยที่ดินทำเลทองแปลงนี้ครับเหมาะสำหรับทำบ้านทำสวนเกษตรโคกหนองนาโมเดลโทรหาเอกได้เลยนะครับ 088-145-1155 ครับโทรมาด่วนเลยครับสวัสดีครับ